เอ๊ะเราจะมาพิสูจน์กันว่า เจสันมีในโลกไหมครับจริงไหม ถ้ามีก็ไปดูกับผมเลยครับ โอเคครับ เราจะไปหาเจสันกันนะ เราจะไปหาสำรวจในที่ในป่ากันนะ ก็ไม่รู้ว่าเจสันจะมีจริงไหม ถ้ามีผมก็ ไม่รู้จะทำยังไงนะ เออ ดูกันนะ ว่าจะมีจริงไหม ก็ไปดูกัน หาตามซอกตามมุมก็จะเห็นนะ ยับ ยับ ตามหาเจสันกัน เราไม่รู้ว่าเจสันมันจะ อยู่แถวไหนอะ แต่ผมสัมผัสได้ว่ามันต้องตรงไปแน่นอน เราตรงไป นั่นไงเจสันเนอะ เจสัน เจสันโอ้ my god เลือดเยอะใช่ไหม วิเจสันจริงนะน่ะ เจสันวิ่งหนีผมอะไรไง เจสันได้ฆ่าผมเลยอะ เออครับ อืม ผมจะได้ฆ่าเจสันให้ดู มานี่เจสันเจสันสู้กับข้าเลยเจสัน เอื้อ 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 โอ้ครับ ก็ไม่เป็นไรครับผมลงลงออกแหละเออ เราจะซื้อไปอืม เอาซื้อไม่ใช่ add-on นะ ก็อย่าลืมกดติดตามให้ผมขำๆนะ